ทำไม ยิ้มลงนะ งานเดียวนะ
หว่านข้าวแล้วจ้ายายดวนหว่านข้าวแล้วเด้อพี่น้อง สมัยใหม่เดี๋ยวนี้ ใช้เครื่องจักร หว่านนาเทือก สบายเด้อ
ข้างปั๊ม ที่ข้างปั๊มเลย มึงมา มึงโผล่ขึ้นมา มันมึงได้
คูโบต้ารุ่นใหม่
รถไถนั่น รถไถ รถไถนั่น อันนี้รถไถเดินตาม รถไถย่ำนะ นี่ญาติมาป้ามึงก็หน้าวัด ออกก่อนเพลงมึงมา มึงกำลังโผล่ประตูวัด ญาติตาคันหนึ่งดา สองคัน กูละว่าออกก่อน
ใช้แบบเดินตาม
กูก็ญาติออก กูก็ญาติออกก่อนมึง มึงกำลังโผล่จากประตูวัด เออ รถคนหลานดอก กูมาตามหลังไอ้ญาติมาคันหนึ่ง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินมาดำนาพี่น้อง หลายวันนะไม่ได้ออกคลิปเลยจ้า วันนี้ก็มาอยู่ท่งไร่ท่งนาคือเก่าเลยเด้อจ้า วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินก็มาดำนาหลายวันแล้วไม่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องดูเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ มันมีแต่หนามแต่ไอเลยกล่องก็ห้าบอลตังมีได้พี่น้องเอ้ย ยายดวนก็ไม่ค่อยได้ทายนี่ แซมนาอยู่คนเดียวเด้อยายดวนจะให้ดูเด้อว่ามันมากขนาดไหน พี่น้องเละๆกัน จักกี่วันยังกี่เหลว แต่เฮงตรงไหนยายดวนก็จะเอาเขาวานไปเรื่อยแหละ เหนื่อยกะจิละเท่านั้นแล้วหลายวันแล้วตากแดดจนหน้าดำหมด เขายาวไว้ไว้นะ แต่ว่ามันเสียหลายเลยฝนมันตกไม่หยุดพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาช่วยกันดำนานี่ เดี๋ยวดวนจะให้ดูหน่วยไอ้แนวนี้ดกดก เขาเรียกหน่วยอะไรฮะ นี่นะ มันดกคักขนาดเด้นี่ ดำปีเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขำยายดวนจะเก็บไปให้เขา ให้เขาทำหวายองุ่น อย่างทุก หน่วยอะไรเนาะลืมชื่อมันอีกอะ ดกดก ดกกันทุกกิ่งทุกการ โอ้ยหน่วยอะไรเนาะมะนาวโห พี่น้องเลย มันดกจริงๆ เฮ้ยวันนี้ยายดวนที่ลงคลิปให้พี่ให้น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายดวนเด้อจ้าเด้อมาเป็นกำลังใจ โถ ดำปีเลยเนี่ย ดำ คักคักคัก เขาก็งามเกินแต่ว่ามันเสียหลายพี่น้องจ้า ตัว คักขนาดเลยแหละ เด้อมาเป็นกำลังใจให้ยายดวนให้อยู่ให้กินเด้อจ้ะมาช่วยกัน สักกี่วันเนี่ยจิเหลว เหนื่อยมาไล่กับจิละมันวันนั้นแหละ คนเดียวเนาะ